สวัสดีค่ะ สมาชิกกรีนธนาทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันฐปนียาเงินดิเรกกุลนะคะ พร้อมกับทีมงานกรีนธนาสัญจรนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนมะม่วงนะคะ ที่เห็นข้างหลังนะคะ เวิ้งมะม่วงนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลไปหมดเลยนะคะ ท่านจะเห็นว่าแหมดกเหลือเกินนะคะ ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดานะคะ ได้ผลเกินคาดจริงๆ กับผลิตภัณฑ์ เพาว์เวอร์โกร ของเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนของคุณพี่บุญชูนะคะ ที่บ้านหนองระมาน อำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ได้ผลแบบไม่ธรรมดาจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะพี่บุญชูคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเริ่มต้นตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ เพาว์เวอร์โกร ของเราจนถึงวันนี้เนี่ยระยะเวลาเท่าไหร่ละคะ
เอ๊ะเวลาเดี๋ยววันนั้นมันเริ่มใช้เดี๋ยววันที่เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสักกี่เดือนคะเนี่ย
ประมาณ
ตั้งแต่เริ่มออกช่อที่พี่บุญชูเริ่มใช้
สอง
ครั้งแรก
สามเดือนกว่าแล้วมั้ง
สามเดือนกว่าแล้วนะคะ
สามเดือน ครับผม
ตอนนี้นี่ผลผลิตนี่เห็นลูกนี่เห็นบอกว่าเริ่มที่จะห่อบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ห่อแล้วของแล้วครับตอนนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นฟ้าลั่น
อืมค่ะ
เอออีตรงนี้ไม่ไม่ใช้กระดาษห่อ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ ที่ห่อไว้อะสีทองสีทอง
ค่ะ
ที่ส่งออกนอกอะนะ
ที่ห่อไปแล้วเนี่ยจำนวนเท่าไหร่อะคะพี่บุญชูคะ
ประมาณแสนลูกแสนลูกนะ
โอ้โห
เอ
โอ้โห
อ
แสนลูก
เออแสนลูกนี่ก็ หมื่นหมื่นละสามตันนะแสนนึงประมาณสามสิบกว่าตัน
อืมเป็นไงคะได้ผล
อืม เออส่งนอกก็ประมาณอย่างที่ผมจะส่งออกได้นี่ก็ประมาณอยู่ประมาณ โลละห้าสิบประมาณโลละประมาณโลละห้าสิบเนี่ยตอนนั้นนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาส่งอยู่เจ็ดสิบแต่ ผมจะตอนของผมออกจริงประมาณอยู่ประมาณห้าสิบ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นนะประมาณประมาณการเอา
ค่ะ แล้วความแตกต่างระหว่างที่ผ่านมากับที่เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ เพาว์เวอร์โกร ของเราเนี่ยแตกต่างกันมากแค่ไหนคะ
แตกต่างมากครับผิวสวยผิวสวย
ค่ะ
เราจะสังเกตได้เนี่ยหน้ากล้องนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อมันมันม่วงกระดาษนะม่วงจริงในตรงเนี้ยดูได้เลยครับเขียวปิ้งเลย
ค่ะ
ผิวสวยมากเลยผิวสวยมากเลยดูจากหน้ากล้องเราเลยครับ เนี่ยเรื่องจริงเลยผิวสวย
ผิวสวยแล้วใบใบจะสวย
ผิวเผลเนี่ยใบเบยเนี่ยรู้สึกจะเขียว เขียวดีมากเลยครับ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะคะได้ไปดูผลิตภัณฑ์จริงๆนะคะสำหรับมะม่วงที่พี่บุญชูบอกว่าได้ห่อไปแล้วแสนกว่าลูกนะคะ
ครับ
นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าผลผลิตที่บอกว่าไม่ธรรมดาแล้วก็เกินคาดเป็นยังไงค่ะ
ครับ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 